สวีดัสสวัสดีครับพี่น้อง ช่องเขยบ้านเชียง Channel ครับ พาเฮ็ดพาเล่นพากินพาเที่ยวครับผม มื้อนี้ก็สิพาพี่น้อง มาเบิ่งวิธี การเฮ็ดงานครับผม ทำความสะอาด เกล็ดเศษหญ้าซุมขี้ฝุ่นนี่ครับออกให้แกะครับ ตอนนี้ เพราะว่าเฮาก็สิได้ ให้อาหารครับผม หลังจาก มันกินหญ้าเบิดแล้ว เฮาก็สิเก็บฝุ่นทำความสะอาดพื้นมันออกครับ นี่ครับ เฮาก็สิเก็บตักออกครับผม ซุมเศษฝุ่นมันนี่เฮาก็จะเอาไปถิ่มครับ หลังจากฝนตกหัวตาได้แดดออกมื้อนี้ครับผม อาทิตย์ที่3มื้อนี้ก็ความ ชื้นสัมผัสก็ 80% ครับ ฝนหน่อยครับมื้อนี้ครับแต่ว่า อากาศ ความหนาวก็6องศาเซลเซียสครับผม ตอนนี้6องศาได้ครับนี่ ตอนนี้ก็ประมาณ2โมงเช้า2โมงครึ่งครับ เฮาก็เฮ็ดงานรีดนมแล้วเฮาก็มาทำความสะอาด เฮาก็เก็บ หญ้าเศษออกให้แกครับผม ต่อไปเฮาก็จะได้ให้อาหารให้ข้าวโพดครับเฮาก็จะได้บดหญ้าใส่ไม้ครับผม ให้พี่น้องรับชมรับฟังครับวิธีการเฮ็ดงานครับผม พี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ คันมักคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องเขยบ้านเชียง Channel นะครับเด้อ กดติดตามกดกระดิ่งครับผมแจ้งเตือนไว้ครับ พาเบิ่งวิธีเป็นไป การ ทำงานพาเฮ็ดพาเล่นพากินพาเที่ยวครับผม อากาศ6องศาหนาวครับผม เย็นโอ้ เศร้า จากฝนตก3อาทิตย์นะครับ ที่มากก็เริ่มตกแล้วครับผม ต่อไปเฮาก็จะได้เอาไปถิ่มครับ แล้วเฮาก็สิมาตักเอาใหม่ เพราะว่าเฮาสิดูแลความสะอาดแบบนี้ครับผม 2 มื้อ 3 มื้อ เฮาก็ดูแลเทื่อหนึ่ง เกดถิ่มเทื่อหนึ่งครับ เพราะว่าแกะเฮาต้องให้กินสะอาดครับผม หมักหมมบ่ได้ครับ เพราะว่าเฮาต้องการเอานม ต้องการเอานมไปเฮ็ดชีสครับ ตอนนี้ก็แยกแกะน้อยออกมาให้เลิกนมครับ อีก 20 ตัว พากันฮ้องอยู่หั่น หลังจากบ่ได้ลงคลิปเมื่อวานเมื่อก่อนนะครับ โอ้ หนาวฝนตก นี่ครับ เฮาก็จะเกดถิ่มเบิดเลยครับ มื้อนี้ครับ บรรยากาศพี่น้อง แต่ว่าฟ้าก็ครึ้มสลัวครับผม แต่ว่ามื้อนี้ฝนหน่อยครับ กรมอุตุบอกว่าฝนหน่อย เดี๋ยวให้แดดออกสิเห็นไอ้ภูเขาหิมะครับ เดี๋ยวจะถ่ายภูเขาหิมะให้พี่น้องรับชมรับฟังครับ ตอนนี้ก็บรรยากาศ ฟ้าครึ้มฟ้าสลัวครับ ทะเลหมอก ทะเลหมอกครับผม ต้นไม้ก็ยืนต้นครับผม ใบหล่นใบหยัง แต่ว่าบ่ตายเด้ครับ เดี๋ยวก็เปิดตาดอก แล้วก็ออกดอก เดี๋ยวไอ้ต้นไม้ก็ออกดอกให้ เดี๋ยวสิถ่ายพี่น้องรับชมรับฟังครับผม นี่แหละครับวิถีชีวิต การเป็นอยู่ เมืองอิสราเอลครับ เมืองสงคราม ก็มีหนาวมีร้อนครับผม เดี๋ยวเบิ่งแมวนอนอยู่กองเฟืองมันหนาว คลิปนี้ก็ให้พี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์นะครับ เป็นกำลังใจให้เขยบ้านเชียง Channel ครับผม พาเฮ็ด พาเล่น พากิน พาเที่ยวครับ เดี๋ยวสิอัปเดตสถานการณ์ให้พี่น้องรับชมฟังเรื่อยๆ ครับผม สิพาเฮ็ดงานหยังก็เดี๋ยวจะได้ให้พี่น้องรับชมรับฟังนำครับ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับ พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ